พอมาถึงก็ดันต้นไม้เลยพี่น้องโอ้พี่น้องมาหอดถึงตัดต้นไม้ครับพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเกียร์แล้วอึ๊บ มาถึงก็ล้มต้นไม้เขาเลยครับโอ้บ่อมีน้ำเลย เดี๋ยวมาเจาะออกครับพี่น้องเป็นบ่อ ไอเตอร์ตักง่ายๆครับพี่น้องหินล้วนๆนะบ่อนี้ อึ๊บนี่ละมาถึงก็ล้มเลย ไม่ต้องรีรอ ต้นข่อยครับต้นข่อยต้นอลางครับ ต้นข่อยต้นข่อย ตัวนี้ก็ PC 120มาตักพี่น้อง แล้วก็ SJ 200 รุ่น6เจเล่ครับ หัวสับเอามาเครื่องเดียวอีกทีนี้หรือแปลหัวสับเครื่องนั้นมา มาถึงก็เล่นต้นไผ่กันเลยพี่น้องเปิดบ่อให้แห้งกันเลย บ่อหมดทุกต้นแล้วบัดนี้ มาดูทำการแทรกเตอร์คุณปู่จะลงบ่อเปิดบ่อ ลูกลังครับพี่น้อง ก็ฟ้ามืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ามีแดดมืดไปแล้ว ฟ้ามืดมาแล้วฟ้ามืดมาแล้ว เราจะถ่ายครับแนวนอน ปึ๊บ ปลาควายปลาควาย งานตีปลาอย่างนี้ขนาดจะแล้วพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆ ดินซุ่มๆ นะครับด้านออกง่ายครับ งานถนัดอยู่แล้วครับขอให้ฝนตกออกฝนตกใส่พี่น้อง ฝนตกใส่ล้มเอาล้มเอาเลยแทรกเตอร์พี่น้อง เยียบกิ๊บเลยพี่น้องเลย งานถนัดเลย ปึ๊บนี่ ไป ฝนตกใส่อย่างนี้แล้วพี่น้องตีปลานี่ งานถนัดเลย ดูหน้าตาบ่อดินครับ ลูกรังล้วนๆพี่น้องลูกรังงามๆเลยนี่ เม็ดคักซากเลย